ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับนนท์เมืองชลนะครับวันนี้จะมานำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ ที่แกะมวลสารนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับ องค์นี้ จะบรรถูกบรรจุกุไว้ที่ อ่างทองนะครับวัดเกศชัยโยนะครับ นี่ครับ พิมพ์นี้จะมีประมาณ ภายในสมัยนั้นวัดเกศชัยโยสร้าง และทีนี้พระ ไม่พอนะครับทีนี้หลวงปู่ ได้นำพระสมเด็จนะครับ ประมาณ สองหมื่น องค์นะครับ ได้ บรรจุเข้าไปแทนนะครับ นี่ครับจะมีคราบ คราบกุนะครับคราบน้ำนะครับ คราบตะไคร่ตะกันนะครับนี่ครับ อยู่ด้านข้างนะครับ เป็นพระที่บรรจุกุ วัดเกศชัยโยนะครับ แต่เป็นพระวัดระฆังนะครับตรงนี้ บรรจุไว้ประมาณ สองหมื่น กว่าองค์นะครับ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้จะเป็นอกกระบอกนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์ของช่างดวงวิจารณ์เจียรนัยนะครับ นะครับ การหด ตัวการม้วนของซุ้มนะครับ ซุ้มเขาจะม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับ นี่ครับ ความเก่าของเนื้อผ้านะครับ ของวัดระฆังนี้ซุ้มจะม้วนนะครับ ขนาดวัดเกศชัยโย ซุ้มเล็กๆเขายังม้วนตัวเข้าไปเลยครับ นี่เป็นวัดระฆังนะครับ ซุ้มเขาจะม้วนเข้าไปครับซอกแขนนี้จะลึกนะครับแล้วก็ม้วนเข้าไปนะครับ นะครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับตรงนี้จะแก่มวลสารนะครับ นะครับการแตกลายงานะครับ จะเป็นการแตกแบบธรรมชาตินะครับ นะครับ นี่ครับคราบกุคราบน้ำนะครับคราบตะไคร่ตะกันนะครับ เกิดจาก น้ำท่วมน้ำอะไรนะครับน้ำขังที่อยู่ในกุนะครับ ความชื้นนะครับของ ของอุณหภูมิของพระนะครับ นะครับ นี่ครับมวลสารนะครับมีหลักๆก็จะเป็นพระกำแพงซุ้มกอนะครับผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ และจะมี สายเงินสายทองนะครับ แล้วจะมีเม็ดพระธาตุนะครับ ที่หลวงปู่โตได้นำ มาผสมใส่นะครับ นะครับนี่น่าจะเป็นพระธาตุขาวขุ่นนะครับ สีเทาๆนะครับ สีดำๆนี่จะเป็นก้อนฐานนะครับ สีน้ำตาลนี่เป็นพระกำแพงซุ้มกอนะครับ นะครับที่กระจายอยู่ทั่วบริเวณองค์พระนะครับ จะหายากนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับสีขาวๆดวงๆเป็นจุดๆนี้เป็นผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ มีผงอิทัตเจผงปัตถมังนะครับผงตีนิสิงเห ผงมหาราชนะครับ นะครับ แล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ นะครับสีขาวๆนะครับ เป็นดวงๆขึ้นนะครับ นะครับ สีเขียวๆตองอ่อนนี้เป็นหยกจีนนะครับ นะครับองค์นี้จะมีหยกนะครับ นี่ครับเป็นหยกประเทศจีนนะครับ บางองค์ก็จะไม่มีหยกนะครับแต่องค์ที่มีหยกนี่จะเจอได้น้อยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็มีพระกำแพงซุ้มกอนะครับ นี่ครับหยกจีน เป็นหยกเจ้าสัว คนจีนนะครับ ที่ได้ทำหยกแตกและได้นำมาถวายให้หลวงปู่โตนะครับหลวงปู่โตก็นำมาบดใส่พระสมเด็จวัดระฆังนะครับในสมัยนั้นนะครับ นะครับ นี่จะเป็น เม็ดก้อนถ่านนะครับ สีดำๆนะครับ นี่ครับเม็ดน้ำตาลนะครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ ครับดูเนื้อหามวลสารนะครับ ความเก่าของเนื้อนะครับ นี่ครับเนื้อปูนเปลือกหอยครับที่แกะมวลสารนะครับ และหาชมดูได้ยากนะครับหายากด้วยนะครับ แบบนี้ ส่วนมากจะอยู่กับ เจ้า สัวนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะมีการปีแยกนะครับ การปีแยกแบบธรรมชาตินะครับและการแตกลายงานะครับ นี่จะเป็นการปีแยกนะครับ นี่ครับภาพตะไคร่ตะกันนะครับตรงนี้จะถูกบรรจุกุไว้นะครับ นี่ครับ นะครับการปีแยกนะครับ มวลสารนะครับปากกำแพงสองกอนะครับจะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับ สมัยนั้นก็จะใช้ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นครกนะครับ ครกตำข้าวหรือครกอะไรนะครับก็จะ ตำก็จะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับ นะครับ การปีแยกนะครับ การปีแยกแบบธรรมชาตินะครับนี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับ จะมีการปีแยกทุกองค์นะครับ เกิดจากวันเวลานะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับวัดระฆังนี่ต้องมีการปีแยกแบบนี้ทุกองค์นะครับ นะครับการแตกลายงานะครับ นะครับการแตกลายงาแบบธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แตกแบบธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะฉ่ำด้วยน้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับนี่ครับจะมีน้ำมันตังอิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบ ตะไคร่ตะกันนะครับ นี่ครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ เม็ดมวลสารนะครับต่างๆนะครับที่หลวงปู่โตได้นำ มาใส่นะครับ นะครับ ต่อไปจะหายากนะครับเนื้ออย่างนี้ ทุกวันนี้ก็ไม่มีนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับส่วนมากจะอยู่กับเจ้า สัวนะครับคนมี ตังนะครับ นี่ครับหยก องค์นี้หายากครับองค์ที่มีหยก นี่ครับเขียวตองอ่อนนี่เป็นหยกจีนนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ